เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ที่บริเวณสวนสาธารณะลานโพนาเกลือ นายวีกิจ มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง และนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยพันตำรวจโทปิยพงษ์ เอนสาร สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว สี่ กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง พันตำรวจโทศุภวัฒน์ ลัทธปรีชา รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งติดตามความคืบหน้าของการเตรียมงานในทุกด้าน เพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำหรับการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ คณะผู้บริหารและผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของแต่ละกิจกรรม บริเวณงาน เช่น การจัดเตรียมสถานที่ การรักษาความปลอดภัย รวมไปถึงเรื่องของการจัดการจราจร และสถานที่จอดรถ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่จะเข้าร่วมงาน นายวีกิจ มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง กล่าวว่า งานประเพณีลอยกระทงในพื้นที่อำเภอบางละมุง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีในหลายพื้นที่ที่พร้อมใจการจัดขึ้น เพื่อสืบสานอนุรักษ์ ส่งเสริม ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทุกภาคส่วน ร่วมดำเนินการอย่างเต็มที่ ทุกพื้นที่มีการตรวจสอบความพร้อม ด้านความปลอดภัยและด้านการจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมกันนี้ขอความร่วมมือประชาชน ห้ามจุดพลุดอกไม้เพลิง ในเทศกาลลอยกระทง โดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะจะมีความผิดตามพรบการสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา ยี่สิบห้า มาตรา ยี่สิบแปดทับหนึ่ง มาตรา เจ็ดสิบสี่ มีโทษต้องระวาง จำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และพรบอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ด้านนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยากล่าวเพิ่มเติมว่า ในทุกเทศกาล เมืองพัทยาจะบูรณาการร่วมกับตำรวจในพื้นที่ ตำรวจท่องเที่ยว เทศกิจ และกิจการพิเศษเมืองพัทยา ในการดูแลความปลอดภัย ซึ่งในปีนี้เทศกาลลอยกระทงเมืองพัทยาได้จัดขึ้น สอง พื้นที่ คือที่เกาะล้าน และที่บริเวณสวนสาธารณะลานโพนาเกลือ และในวันนี้เมืองพัทยาจึงร่วมกับอำเภอบางละมุง ลงพื้นที่ตรวจความพร้อม และเพื่อกำชับมาตรการดูแลความปลอดภัยให้มากขึ้น เช่น กำหนดจำนวนคนที่จะลงโป๊ะไปลอยกระทง โดยมีเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดคอยอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย พร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมเที่ยวงานเทศกาลเมืองพัทยาที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันลอยกระทง มีกิจกรรมการประกวดประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ การประกวดหนูน้อยนพมาศ และการแสดงทางวัฒนธรรม พร้อมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินเจเจตริน
โดยในรายละเอียดเนี่ยในช่วงหัวค่ำเนี่ยที่ยังมีน้ำขึ้นสูงอยู่เนี่ยก็จะให้กำหนดนะครับจำนวนจำนวนคนที่จะเข้าไปลอยกระทงในช่วงต้นๆก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโดยโดยโดยทุกปีเนี่ยน้ำเนี่ยจะลงนะครับก็ตรงนั้นก็อาจจะให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปลอยกระทงได้ในส่วนปลายของตัวทุ่นที่เราได้จัดเอาไว้ครับ